ราคาป้ายแดง3.5 ล้านครับ พอมาเป็นมือ 2 แล้วจะเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวผมพาไปดูกัน ข้างๆผมนี่คือ BMW X3 นะครับ เป็นตัว X-Line ปี 2019 รหัสตัวถังเป็น G01 ครับ คันนี้เพิ่งได้เข้ามาใหม่เลย ต้องบอกว่าตัวถังไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตามแบบฉบับของ Triple M นั่นเอง และยังได้ยางปี 2024 มาแบบนี้เลย รถพร้อมใช้งานมากๆ เดี๋ยวให้พาไปดูภายในกัน คันนี้มาพร้อมกับภายในสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดสวยใสมากๆเลย แล้วก็หน้าจอของเราเป็นหน้าจอแบบ iDrive นะครับพวงมาลัย multifunction และมีระบบ Cruise Control มาให้ จะบอกว่าตัวรถระบบทุกอย่างใช้งานได้สมบูรณ์แบบไม่มีที่ติเลย มาทวนกันอีกครั้งนะครับ คันนี้เป็น BMW X3 นะครับ เป็นรหัสตัวถัง G01 X Drive ปี 2019 เลขไมล์อยู่เพียง 110,000 กิโลเมตรเท่านั้น อย่างที่บอกไปราคาป้ายแดง3ล้าน5มือ 2 เหลือเท่าไหร่ก็ไปดูในคอมเมนต์ครับ
Okay.